สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับลงลึกดิวิชั่นหนึ่งในสัปดาห์นี้ครับกับไฮไลท์ ของเกมการแข่งขันในศึกยามาฮ่าลีกวันนะครับก่อนจะพักเบรกประมาณสามสัปดาห์ ไปดูฟอร์มของทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นนะครับแล้วก็ ทีมที่ดิ้นรนหนีการตกชั้นครับสัปดาห์นี้ทีมอย่างอยุธยารวมไปถึงกระบี่ครับกลับกลายเป็นมีลุ้นในการที่จะขึ้นไปสู่ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ ไปดูคู่แรกกันเลยนะครับที่สนาม เกียรติการจังหวัดร้อยเอ็ดครับเจ้าถิ่นร้อยเอ็ดยูไนเต็ดพบกับกราฟสระบุรี ร้อยเอ็ดต้องการคะแนนครับในการอยู่รอดเจอกับ กราฟสระบุรีที่ต้องการสามคะแนนเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการลุ้นเลื่อนชั้นในปีนี้ ออกสตาร์ทมาครับสระบุรีได้ลุ้นจังหวะนี้จากเตะมุมพนวัฒน์เปิดมานะครับแล้วก็เป็น เฮนรี่เบอร์นาร์ดครับหม่งจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบ แต่ว่ามีตัวมาซ้ำครับโอ้โห กล้องนี้ไม่ได้จับไปแล้วนะครับแต่เป็นสุริยการฉิมจีนครับซ้ำเข้าไป ให้สระบุรีนำ หนึ่งศูนย์ ครับจังหวะนี้ลูกยิงไกลของโจเซฟไทเลอร์นะครับบอลเกือบเข้าครับแต่ว่ายังโดนปัดเอาไว้ได้ ชัยพรอุตมรัตน์นะครับปัดออกหลังไป ทำได้ดีครับจังหวะนี้ ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ นะครับครึ่งหลังก็เปิดเข้ามาจังหวะนี้ได้โขกครับโอ้โห ยังติดเซฟซ้ำอีกที ยังไงครับพุทธศิลป์ไม่ให้ครับ ดานิโรเบิร์ตนะครับมงจังหวะแรกยังติดมือชัยพรครับแล้วดูโจเซฟไทเลอร์ปั่นฟรีคิกจังหวะนี้ตกพื้นแล้วเรียบร้อยเลยครับ ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สายสั่งได้ครับโจเซฟไทเลอร์ ปีนี้ปีที่สี่ของเขานะครับในการเล่นกับฟุตบอลไทย โอ้ตีเสมอได้เลยครับสะใจจริงๆครับ เกมมาเป็นของเจ้าบ้านเลยครับจังหวะนี้แล้วดูครับได้ประตูขึ้นนำครับ เป็นสองประตูต่อหนึ่งครับในช่วงทดเวลาการแข่งขันธงชัยรัชชัยครับศูนย์หน้าตัวสำรองหม่งเข้าประตูไปนะครับคนเปิดนี่เป็นทรงศักดิ์เฮมเขียว โอ้แล้วก็เป็นประตูสำคัญเลยครับ ให้เราเอ็ดชนะเก็บสามคะแนนไปดูกันที่สนามเทศบาลหนองปลือเลยครับพัทยายูไนเต็ดพบกับนครปฐมยูไนเต็ดครับ เจ้าถิ่นก็โอกาสในการอยู่รอดค่อนข้างสดใสนะครับขณะที่นครปฐมยังต้องลุ้นต่อไป สถานการณ์ของ ทีมเยือนปีนี้นี่ สุ่มเสี่ยงเหลือเกินครับ ออกสตาร์ทมาครับนครปฐมได้ลุ้นก่อนเลสซี่อับโบเปิดเข้ามาจังหวะนี้ได้หม่งครับแม่แต่ว่าข้ามคานวูกึนยอง ศูนย์หน้าตัวเก่งเลยครับ ครึ่งหลังนครปฐมครับหลุดเข้ามาจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วยิงแม่แต่ยังติดเซฟครับสุรชัยศรีเทา เซฟลูกยิงของชาคิดละวันประโคนเอาไว้ได้นะครับ เกมของนครปฐมยังดีกว่าครับชาคิดเดลกาจังหวะนี้แล้วลองยิงเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีเจ็ดสิบสี่ ยิงจังหวะนี้เด็ดขาดและสวยงามครับ ท้ายเกมครับก่อนหมดเวลาไม่นานครับ พัทยาเร่งเกมและมาได้ประตูตีเสมอครับจากจังหวะนี้ ประธานเสนาลาครับกัปตันทีมซัดเข้าไป ยิงได้อย่างเด็ดขาดเลยครับ แล้วก็จบเกมนะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ ทำให้นครปฐมต้องดิ้นรนต่อไปนะครับสำหรับการ หนีตกชั้นในปีนี้ คู่ต่อมานะครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมดครับเจ้าถิ่นบางกอก เอฟ ซี พบกับทางด้านของขอนแก่นครับ บางกอกต้องการสามคะแนนครับพอเห็นผลของสระบุรีก็ มีฮึดแหละครับตอนนี้ ขณะที่ขอนแก่นครับก็ต้องการแต้มทุกๆนัดเลยครับในการลงสนาม ไม่งั้นนี่ตกชั้นแน่ๆครับ ออกสตาร์ทมาบางกอกก็บุกอยู่ฝั่งเดียวเลยครับเหนือกว่าเยอะหลุดเข้าไปจังหวะนี้สเมลควาคูแตะแล้วยิงโอ้โหเสียบเสาสองเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ยิงดีมากๆครับจังหวะนี้ โอ้แล้วเจ็บไปนานครับ กลับมาจังหวะนี้ทำได้ดีเลยครับ นาทีสิบเจ็ดนำหนึ่งศูนย์นะครับนี่เป็นครึ่งหลังแล้วครับสเมลควาคูหลุดเข้าไปจิ้มแล้วก็เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ ต้องชมอานนท์บุปผาด้วยครับที่มงมาให้ ซัดคนเดียวเลยครับสองลูก แล้วดูจังหวะนี้ครับอ้าวไปปะทะแย่งมาได้เอาแล้วครับหลุดเดี่ยวเข้าไป จังหวะนี้ครับแล้วก็โยกหนีก่อนจะเลือกแล้วก็ยิงครับโอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับ แฮตทริกเลยครับซามูเอลควาคูเกมนี้ ขอนแก่นไม่ยอมครับได้ฟรีคิกจังหวะนี้แล้วยิงฉลับครับ ตีไข่แตกฮิโรกิมาเอะครับ แต่ว่าไล่ไม่ทันครับจบเกมบางกอกเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นไป สามหนึ่ง ครับ ไปกันที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะครับเจ้าถิ่นอ่างทอง เอฟ ซี ที่ยังลุ้นเลื่อนชั้นอยู่ครับพบกับเชียงใหม่ เกมคู่นี้เป็นห้าดาวประจำสัปดาห์เลยครับเพราะว่าทั้งสองทีมลุ้นเลื่อนชั้นกันทั้งคู่นะครับเชียงใหม่ถ้าชนะเกมนี้จะจี้อันดับสาม เหลือเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้น
พี่กมล
ออกสตาร์ทมาอ่างทองนะครับลุยก่อนเลยหลุดมาจังหวะนี้ครับ
ได้หลุดขึ้นไปทากาฮาชิไหลย้อนง่ายๆแล้วซัดลูกนี้
โนบุอิโตะทากาชิแล้วไหลมาให้เพื่อนครับได้โอกาสยิงมายิงอีกทีนึง
ตัดบอลยังไม่พ้นลง ชนคานออกไปครับโอ้โห
บาโบมาร์คแลนดี้ครับมงชนคาน
สองจังหวะติดติดล็อกแล้วก็จบด้วยลูกโหม่งของบาโบมาร์คแลนดี้ชนคาน
ก่อนเกมนี่มีข่าวมาว่าจะ drop ด้วยนะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ
จังหวะ สูงกว่าสมพรแล้วนะครับถึงก่อนด้วยแต่ว่า จังหวะจ่ายตรงนี้วิชาพรเนี่ยพลาดไปแล้ว
ทากาชินะครับหลุดเข้ามาแล้วเปิดมาตรงกลางครับยิงจังหวะแรกเนี่ยไม่ดีครับ
โนบิโตะให้มานี่ครับยิงไปติดประตูเซฟ เดี่ยวเดี่ยวเลยครับ จังหวะมง
ได้มงก็
ก็ต้องชมสมพรที่ถึงแม้ว่าจะขึ้นมาช้าแล้วก็
ไม่เข้ากรอบครับ
ยัง
สมมานั่งอ่างทองนี่ลุกกันหมดเลยครับ
ไหลขึ้นมาที่จะปิด ต่อเกมให้ติดใจ
สำคัญเลยครับจังหวะนี้
หน้านี้ออกมาแล้ว
สมชายชุมบุญชุมนะครับ
หน้านี้
มีหน้าที่พาเชียงใหม่มาลุ้นคะแนนในเกมนี้ครับ
ลูกนี้ตวัดเล่นเลย
เปิดเข้ามาเอาละครับหลุดมาจังหวะนี้เราได้โอกาสยิงโอ้โหแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบครับ
บอลฉลับมาศิรชัดยกหัวขึ้น ลูกนี้ยังบล็อกออกหลังไปได้ครับโอ้โหเป็น super save ของศิรชัด
พิพัฒน์ต้นกัญญาครับจังหวะนี้โอ้โห
โอ้เรียกว่า ปฏิกิริยาดีมากครับ
ศิรชัดที่ออกมาเร็วครับจังหวะให้มาชูก้าครับ
ดูครับมาชูก้ากระดกมาแล้วพิพัฒน์นี่หลุดแล้วครับ
ให้มาเกมรับ
มองด้วยนะครับแต่ว่ายิงไม่ดีเองไปติดเซฟครับ
มองไม่ทันตั้งตัวโดนเข่าครับ
บาโบมาร์คแลนดี้ด้วยครับ
คือเจอทีมเก่าไม่พอเจอคนที่ปลุก
สถานการณ์ก็ต้องบอกว่าอ่างทองปีนี้
งัดโด่งขึ้นมาอีกทีมานพอีกแล้วครับยืนชกเลยแล้วแต่โดนซ้ำบล็อกไว้ได้ครับเซฟมงซ้ำออกไป
มาไกลขนาดนี้ถือว่า ดีแล้วครับ ชกไม่ดีจังหวะนี้คำแพงได้โอกาสยิงมาแต่ว่ายังติดเซฟครับมีตัวมาบล็อก
รอดตัวบุดหวิดครับเชียงใหม่ โอ้โห
ยังไม่ได้ครับ
ก็รู้จุดอ่อนแล้วครับย้ำไปแผลเดิม บอลโด่งอย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้ เล็งแล้ว
มองหาเพื่อนแล้วบอมเข้าไปอีกทีครับอ่างทอง
งัดโด่งเข้าไป ยังนอนอยู่สองคนลูกนี้ปัดออกหลังได้ครับก็เสียครับมานพแต่เชียงใหม่
มีตัวนอนอยู่สองคนนะครับแล้วจังหวะนี้ยังเซฟได้ครับ
ยังนอนในกรอบเขตโทษสอง
สมพรยศนะครับ โอ้โหมีตัวเจ็บอยู่
จริงมานพนี่สุดไปแล้วเหมือนกัน
สองสามคนดูจังหวะนี้ก่อนครับจังหวะที่ ได้โหม่งนะครับบาโบมาแลนดี้แล้วสมพรยศเนี่ยปัดออกหลังไป
บาโบ เซฟสวยเลยครับเซฟสวยเลย
ลูกนี้ขึ้นดีครับบาโบนี้คือขึ้นแล้วเอาชนะเจ้าถิ่นด้วยนะครับ
ดูครับเปิดเข้ามานี่
มีโอกาส
มีตัวนอนอยู่สองคนนะครับแต่ว่าสมพรยังไวครับแล้วก็ปัดออกหลังไม่ได้ แฟนๆอ่างทองกระตุ้นนักเตะเลยครับตอนนี้
โอ้จบ จบการแข่งขันนะครับในขณะที่ผู้เล่นอ่างทอง
เกมเดือดพอสมควรครับ
ครับวันนี้ก็ยังมีถ่ายทอดอีกสองเกมนะครับสำหรับฟุตบอลยามาฮ่าครับสวัสดีครับ
แต่ก็จบเกมเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับไปดูที่สุรกุลจังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะครับ ภูเก็ต เอฟ ซี ที่ไม่ชนะใครมาเก้าเกมติดต่อกันครับพบกับตราด เอฟ ซี ที่ฟอร์มกำลังแรง
เกมนี้ครับอยู่อันดับที่สิบสี่ของตราด เอฟ ซี เนี่ยเล่นเกม
ลอยเซอร์โมเรล่าเข้ามาคุมทีมภูเก็ตยังไม่ชนะใครเลยนะครับใน
ห้าแพ้ไป
ฤดูกาลนี้ครับ
โดนยิงไปถึงสิบเก้าประ
ช่วงนี้เขามาคุมทีมนี่ครับลอยสเตอร์ มีเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมากับทีมชาติไทยแต่ว่า ก็ยังไม่ดีครับออกสตาร์ทมาจังหวะนี้ได้โอกาสลองลุ้นก่อนครับจ่ายมาโอ้โหล้มครับวสันต์ธนสันเอาแต่ว่ายังตัดมาได้ครับ กระชากเข้ามาจังหวะนี้ครับ ดูครับโอ้โหยังคุกคิกแล้วได้โอกาสยิงฉลับครับยังโดนปัด อีแบร์เอลิเก้นะครับเชียร์พรอุตมรัตน์ครับยังชกออกไปได้ อาลิฟเปิดเข้ามามงสะบัดแล้วจังหวะนี้ชาร์จโอ้โห ข้ามคานครับ ซาโตะครับ ชาร์จจ่อๆเลยครับระยะไม่ถึงสามหลาดูครับมงฉลับมาแล้วซาโตะสอดไปจากแถวสองครับ ชาร์จจังหวะนี้โอ้โห ไม่เข้ากรอบเหลือเชื่อครับ เอที่สมจิตนะครับเปิดแต่มุมเข้ามาแถวสองยังเป็นของภูเก็ตครับไหลมาตรงกลางลองตั้งป้อมยิงจังหวะนี้โค้งแล้วโอ้โหชนคานครับ อาลิฟปอจีครับ
มีโอกาสแล้วนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ยปาบอกไม่รู้ผู้รักษาประตูไปทันหรือเปล่านะครับแล้วจะ
นี่ครับแปะแล้วเลือกด้วยครับ
อาจจะเสียบใต้คานเลยแหละครับ
แต่ว่า มันชนคานเด้งออกไปครับไม่เข้ากรอบด้วย
ต้องออกมาติวลูกทีมหน่อยนะครับ
เกมของตราดวันนี้นี่มารับเต็มตัวเลยครับ
ใจมายังเตะได้
ทุ่มแล้ว หวดสวนออกมา เก็บบอลได้ครับเนฟาเบโน
จะพยายามจะพักก่อนนะครับ
โดนชนยังมีครับ
กระโดดออกมาได้
ออกมาด้านข้าง
ทิศมุดเข้าไป
แตะเข้ามาแล้วหาเหลี่ยมยิงจังหวะนี้ฉลับแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ต่อศูนย์ครับเอาจนได้ภูเก็ตเอฟ
ภูเก็ตได้ประตูขึ้นนำนะครับจากเอทิสมจิต
จากกัปตันทีมครับเอกอาทิตย์สมจิต
โอ้โหเอาจนได้ครับบุกอยู่นานนี่เป็นครึ่งหลังนะครับ
ดูครับ
รับบอลมาจากเนฟาเบโนครับเออาทิตย์แล้วยิงไปฉลับแนวรับของตราดครับ
นะครับเกลิกพงศ์บุญสิทธิ์ครับ
นี่ครับดีดมาเออาทิตย์แตะเข้าเขตโทษครับ โยกแล้วยิงนี่ครับฉลับเบียดเสาเข้าไป
ดูฉลับแล้วบอลมุดเข้าเขาใกล้เลยครับพอดีหมดสิทธิ์ครับผู้รักษาประตูครับ ชัยพร
โชคร้ายไปหน่อยครับ โอ้แล้วสะใจเลยครับประตูนี้สำคัญครับ ที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดนะครับสำหรับภูเก็ตหม่งตั้งกลับมา ได้โอกาสยิงบ้างครับ สุกิชิตะเซยะครับ แต่ว่ายังโดนปัดเอาไว้ได้อดิศักดิ์ดวงศรียังไม่พลาด
โอ้โหถึงกับพันยาครับว่าบอลมันเข้ากรอบหรือเปล่าดูครับ บอลมันมุด
ปฏิกิริยาดีครับอดิศักดิ์จังหวะนี้ ภูเก็ตหลุดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เปิดกลับเข้ามาแล้วได้โอกาสแปรโอ้โหเลยว่าข้ามคานครับ วสันต์นาทสันจังหวะนี้ นาทีเจ็ดสิบสี่ครับยังไม่ได้ประตู นำอยู่ลูกเดียวก็ไม่ปลอดภัยครับแล้วตาดจังหวะนี้ได้โอกาสยิงอดิศักดิ์รับกระเฉาะมาเข้าทาง เอฟเฟ่นะครับ ซ้ำจังหวะนี้ ไม่เข้ากรอบครับแล้วก็จบเกมครับประตูของเอกอาทิตย์ครับทำให้ภูเก็ตเก็บสามคะแนนเป็นนัดแรกของลอยสเตอร์โมเรราด้วย ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ราชนาวีมีลุ้นในการที่จะเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดแบบเต็มตัวเลยนะครับในขณะที่อยุธยา
เจ้าถิ่นอยุธยาเอฟซีพบกับ ทางด้านของราชนาวีครับ
มีครับสุรศักดิ์ตังสุรัตน์เข้ามา
สุรศักดิ์ตังสุรัตน์พบกับสุกิยาม่านะครับสุกิยาม่าเข้ามาทำให้อยุธยา
ทีมเยือนครับ
ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยครับตอนนี้ แล้วก็พวกเขามีลุ้นในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกด้วย
สมบูรณ์ มองหาเส้นขึ้นมาครับเบอร์แลงดวลกับซามูเอลครับ
เปิดขึ้นมาครับ
เบอร์แลง
เบอร์แรง
ดวลกับซามูเอลครับ
คืน
มา
ลุยขึ้นมาจังหวะนี้กระชากเข้าเขตโทษแล้วครับ หักข้อจ่ายเข้ามาแล้วพักอกโอ้โห เข้าประตูเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ พานุวัฒน์พรหมเย็นครับ
อืมเรียกว่า
ซัดเข้าไป
ดีมากครับ จังหวะ
ต้องชมคนลุยนะครับธนจันทยา
บอลพุ่งขึ้นมาแล้วเข้าไปเลยครับถือว่า
พวกแฟนๆอยุธยาแม้ว่าจะเตะสามโมงครึ่งแต่ว่า
ครับดูอีกทีครับ
คนดูเต็มเลยครับนี่ครับธนจันทยาเปิดหักข้อเข้ามาแล้ว
เข้ามาขวาสุดแล้วก็
พานุวัฒน์นี่พักอกยิงประตูครับ
จี้เข้าหาตัวประกบแล้วปรากฏว่าหลุดมารุดไปได้นะครับ
โอ้โห
เปิดยัดเข้ามานี่ชัยนกสกัดเข้าไปเลย
จังหวะพอดีเลย พานุวัฒน์พรหมเย็นครับจังหวะนี้พักอกเข้าไป ราชนาวีพยายามลุยขึ้นมาบ้างฟิลิปเป้ให้ไปที่ลูดิวิททาคัมจ่ายต่อขึ้นมาแล้วสุทธิพงษ์เหลาพรโอ้ยิงไม่ตรงกรอบครับ
โอกาสจ่อๆของราชนาวีครับที่ดีที่สุดเพื่อจะตีเสมอแต่ชุชนะทำไม่
เอาเป็นชุสนะนำคณิตสอนนะครับจังหวะนี้ที่
โอ้แล้ว นะ
ชาร์จแล้ว
โดนดักล้ำหน้าแล้วนะครับโอ้โหแล้วโอ้หลังจากเงียบไปพักใหญ่ครับคราวนี้ลูโดให้บอลตามช่องมาอีกครั้ง
ไม่เข้ากรอบครับ นี่ครับหลุดมาแล้ว
โอ้ให้บอลตามช่องจริงๆแต่ว่า
ยิงผิดเหลี่ยมชุสนะ
โอ้โหนี่
ถ้ายิงด้วยขวาน่าจะได้ลุ้นเข้ากรอบนะครับจังหวะนี้
เพื่อยิงอีกหนึ่งครั้ง
แล้ว มีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับผู้ตัดสิน ควักใบเหลืองที่สองนะครับให้กับเสกสรรชาวทองหลางครับ
สองเหลืองไปเลยครับเสกสรร
เข้าไปอัด
เมื่อสักครู่เราเห็นว่า
ผู้เล่นของอยุธยาครับแล้วก็โดนใบแดง เบอร์แรงนะครับไปโดนสอยจากด้านหลังครับ
เสกสรรก็ตามหัวเราะ
แล้วผู้สิน
ผู้ตัดสินมานพปานสาครก็เห็นเหตุการณ์พอดีครับควักใบแดงให้ เหลือสิบคนนะครับราชนาวี
ซามูเอล
แล้วดูครับ
ซามูเอล
พอสิบคนก็โดนบทหนักเลยครับแล้วไปพลาดเสียจังหวะนี้ครับ
ซ้ายมีเพื่อน
เดลกาดล็อกเข้าขวาแล้วยิง รับได้ครับเกือบโดนครับ ธนัทจันทยานะครับจังหวะนี้ลุยขึ้นมาลุยคนเดียวเลยครับแล้วโยกหลอก ซามูเอลเอบูเล่นะครับแต่ว่ายังยิงตรงตัวสุรัตน์นาคชุมแสง
ไม่ถึงโดนคือคืออ่านว่ายังไงธีรภพจะเปิดนะครับ
ตัวน้อยกว่าก็บุกลำบากครับโดยอยุธยาสวนกลับมาเนี่ยหลุดเป็นแผงครับ
ลุยต่อ จังหวะทะลุขึ้นมา
ชิปเข้าไปจังหวะนี้
มีกันสามคนครับด้านไกลมีแมลงนะครับธนัท
จ่ายทะลุมาครับแล้วแตะชิปเข้าไปที่เสาสองเรียบร้อยเลยครับโดนชาร์จ
จากเบอร์แรงครับ
เอโลเม่เบอร์แรงครับซัดเข้าไปให้อยุธยาปิดกล่องเลยครับจังหวะนี้นาทีเจ็ดสิบเจ็ด
หลายๆจังหวะที่จะช่วย มากขึ้นเยอะเลยครับกับโอกาส
ดูครับ
สามคะแนนครับ
ฐานัทนี่จ่ายให้กับอเดโฟลารินนะครับโอ้โหแล้วเล่นรู้ใจกันมากครับชิปไปที่เสาสองนี่มีตัวรออยู่แล้ว
เป็นดำรงแต่ดำรง
เบอร์แรง
วิ่งสอดเข้าไปตรงกลาง
ชาร์จเข้าไปง่ายๆครับ
แล้วการวิ่ง
โอ้แนวรับของราชนาวีพอ บุกเพลินๆแล้วไม่ได้นี่เรียบร้อยแล้วโดนสวนมา
หนึ่งสอง
ลูโด
ก็ยังพอมีโอกาส
จ่ายมาจังหวะนี้แตะเข้าไป คืนกลับมาที่แถวสองได้โอกาสยิงยังติดบล็อกครับโอ้โห
มีตัวไปขวางได้หน้าปากประตูครับ น่าจะเป็นสุรศักดิ์
ยังมีสรศักดิ์แก้วอินตานะครับมาช่วย จังหวะเมื่อสักครู่แล้วสวนจังหวะนี้
เสียงเชียร์แฟนๆครับ
มีประตูที่สามหรือเปล่าครับสามต่อสามมาแล้วครับเติมขึ้นมา
ปีนล่วงไปแล้วครับแล้ว
ลองยิงโอ้โหสุรัตน์นาคชุมแสงครับยังไม่พลาดเอโลเม่บาแรงลิงจังหวะนี้ครับ
มันมากครับสุรัตน์ก็เซฟได้เยี่ยมเหมือนกันแต่ว่าจังหวะที่เติมขึ้นมาสามคะแนน
สกอร์ยังเป็นอยุธยานำอยู่ สองศูนย์ บอลยาวปองเทพ
มาอีกครั้งหนึ่งครับได้ยิงอีกทีหนึ่งแล้วเฉียวเสาครับจังหวะนี้ ปิยชาติศรีมาเรืองครับ
ครับจังหวะ
แล้วก็จบเกมนะครับอยุธยาเอาชนะราชนาวีไปสองประตูต่อศูนย์
ผลงาน
เก็บสามคะแนนลุ้นเลื่อนชั้นแบบเต็มตัวเลยครับสำหรับทีม นรบกรุงศรีไปดูกันที่สพลชลบุรีนะครับศรีราชาบ้านบึงอันดับสุดท้ายครับพบกับ บี บี ซี ยู ไม่มีผลกับ บี บี ซี ยู นะครับในการเก็บสามคะแนนเกมนี้ มีแค่การจัดอันดับที่ทำให้ดีที่สุดขณะที่ ศรีราชาเองนะครับพวกเขา
เยี่ยมนักเตะนะครับ
ไม่มีผู้เล่นตัวหลักที่ติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินสิบหกปีในเกมนี้ครับ
ขนม ไปครับ
ออกซ้ายมากันเหนือกว่าเยอะครับสำหรับทางด้านของ บี บี ซี ยู พรปรีชาจารุนัยครับไปแย่งมาจากมุมธงแล้วดูพลิกจังหวะนี้หลุดมาเลยครับโอ้โห มองหาเพื่อนจ่ายมาณัฐพัฒน์แตะแล้วได้โอกาสยิงจ่อๆครับเรียบร้อย
ประตูต่อศูนย์ครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่แปด
มาไวยังไม่สิบนาทีดีเลยครับนับหนึ่งซะแล้ว บี บี ซี อยู่
นาทีที่แปดครับณัฐพัฒน์สมศรีครับ
จอๆแบบนี้ไม่พลาดเลยครับ
ประตูแรกของเกมมาแล้วโอ้บอลจากด้านข้างของ
ณัฐพัฒน์สมศรีนะครับศูนย์หน้า
บีจี ตรงนี้ จากซ้ายเนี่ยเป็น
ตัวเก่งเลยครับดูครับพรปรีชาลุยขึ้นมาแล้ว
พรปรีชาแข็งแรง ลากเข้ามาแล้วตวัดกลับมา
ณัฐพัฒน์แตะ
คือเหลี่ยมของ
แข็งแกร่งกว่านะครับชนแล้ว
ณัฐพัฒน์นี่แข็งแกร่งกว่าครับเกมรับของทาง
ยังได้เปรียบครับ
ศรีราชาพยายามกระแทกมาไม่ทันแล้วครับ
ยิงนี่บริเวณเส้น หกหลาพอดีครับ
แต่ต้องชมคนนี้ครับพรปรีชาจังหวะกระแทกเข้ามาเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้ณัฐพัฒน์เสียหลักได้ครับรอบหนึ่ง
จะพลิกตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับให้โดนเกี่ยวครับ
แล้วจังหวะนี้ตัดมาได้อีกครั้งครับพรปรีชา เปิดออกไปทางซ้ายจูเลียสโอบิโอเติมขึ้นมาครับ
วางยาวออกมา ถึงด้วยเอาไปครับจูเลียส
มีโอลาวาสันกับณัฐพัฒน์อยู่ในเขตโทษนะครับจูเลียสโอบิโอลุยขึ้นมาเอง
เร็วกว่าเยอะประตูไม่ออกก็โดนนะครับ
แล้วก็ ยิงเองครับ
สองศูนย์ ครับ แม่ตอนที่กล้องแพนมานึกว่าจะมีประตูออกมาดักแล้วครับพอไม่ออกก็เรียบร้อยครับ
สองประตูต่อศูนย์นะครับนาทียี่สิบสอง
โอ้โหวันนี้เหมือนการวางแผนของโค้ชเก๋ค่อนข้างที่จะมองทะลุเลยนะครับว่าการเอาจูเลียสไปยืนด้านข้างเนี่ยมีทำให้เขามีพื้นที่ในการเล่นมากครับ แล้วก็ดูครับจังหวะ มีพื้นที่แล้วก็ชากหายเลยครับ
ดูครับแตะหลบมาแล้ว
หมดสิทธิ์ที่จะตามครับจิรศักดิ์ครับแปลูกนี้พอทาดะออกมาไม่ถึงเนี่ยโดน
มีเพื่อนอีกสองคนนะครับ แต่ว่าไม่ให้แล้วก็ยิงเองมุมแคบ
ลอดขาเข้าไปเลย ความเร็วความแข็งแกร่งนี่เอาไม่อยู่อยู่แล้วครับ
ปิดมุมไม่ดีด้วยครับผู้รักษาประตูของศรีราชา
แล้วพยายามจะมาช่วยอีกแรงครับปาสกาลแต่ว่าไม่ทันจริงๆ สองศูนย์ ครับ ประตูที่สิบสี่ของกองหน้าชาวใน
ไบเทคเอ่อโดนตามกติกา รอดไปแล้วครับศรีราชา
ครึ่งหลังนะครับเกมก็ไม่ดีขึ้นครับศรีราชาแล้วโดนครับดูครับ
ออกบอลเสียตลอดเกมเหมือนกันครับ
ประตูทำสองหนึ่งสองมาแล้วครับ
จูเลียสโอบิโอทำชิ่งกับพรปรีชา เปิดกลับมาชาร์จจ่อจอครับ
แทบอินเรียบร้อยครับ ประตูที่สองมีลุ้นแฮตทริกแล้วครับทางด้านของ
ณัฐพัฒน์สมศรีครับซัดประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้
ต้องดูว่าเจ็บ ทีครับแต่ว่านี้ต้องชมดูครับจังหวะชิ่ง หนึ่งสอง กับพรปรีชาแล้วเปิดเข้ามา เซนเตอร์ฮาฟทั้ง
มัวแต่ไป
ปาสกาลแล้วก็ธีรศักดิ์นี่ขยับออกมาด้านข้างหมดแล้วครับเพราะว่าบอลจากลูกตั้งเตะที่เปิดไปของทาดาไม่ดีครับโอ้โห
ยึกยักนะครับแนวรับของศรีราชาประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ ยู เอส โอ บี โอ ก็เปิดให้ณัฐพัฒน์ชาร์จเข้าไปไม่พลาดครับ
เจ้าตัวจะเสียสมาธิตั้งแต่จังหวะที่จับบอลยาวแล้วโดน สามศูนย์ เลยครับ
ช่วยไม่ไหวแล้วครับจุดเริ่มมันมาจากด้านหลังเขาด้วยนะครับเป็นสิ่งเกินความควบคุม
บางกอกชนะทีมเดียวครับเมื่อวานแล้วก็ ทางอ่างทองกับทางเชียงใหม่ก็ไปตัดกันเองเสมอเพราะฉะนั้น ทางเปิดสำหรับนครราชสีมามาก
ลุยเข้ามาต่อครับช่วงท้ายเกมอ้าวแล้ว
มาก็เกมบ้างเข้าบ้างเท่าไหร่
ทาดะพลาดนะครับจังหวะนี้ โอลาวาซัน
นะครับทาดาออกมาไกลโอลอฟยิงไกลลูกนี้ได้จนได้โอ
ได้โอกาส ชิปเข้าไปแล้วเป็นประตูที่สี่ครับ
้
ช่วงทดเวลาการแข่งขัน
แม่จะมาออกมาตัดของทาดะครับแล้ว
ออกมาไม่ดีครับผู้รักษาประตูของศรีราชา
บอลไปเข้าทางโอลอฟแม่ต้องชมว่าซ้ายของเขานี่
จะสกัดแล้วบอลมันไม่ออกข้างนะครับโอลาวาซันตัดได้ก็ยิงไกลเลยครับ
ตัดตรงนี้สวยแล้วนะครับแต่ว่าแม่แต่เข้าทางแล้ว
ดูครับสไลด์มาจังหวะนี้โอ้โห
แล้วได้ให้ให้โอลอฟแต่งอย่างนี้นี่โอ้โห
พลาดกันหมดแล้ว โอลาวาซันชิป
ประตูเลยโล่งครับ
เรียบร้อยครับน้ำหนักดีด้วยนะครับ
คือผู้เล่นของทาง
ก็ต้องชมวัตสันด้วย
ศรีราชาก็ไม่ได้เข้าไปเบียดเลยนะครับยูกิครับ นี่ ไม่ได้ช่วยกันเลยครับบ้านเดียวกันแท้ๆ
หมดเวลามาแล้ว
แล้วก็จบเกมนะครับ
ถือว่าเป็นเกมที่
ศรีราชาเปิดบ้านแพ้ บี บี ซี ยู ไปศูนย์ประตูต่อสี่
ครับ และนี่คือทั้งหมดในการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับหมดเวลาครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
ก็เป็นชัยชนะที่ทำให้ บี บี ซี ยู ได้สามคะแนนในช่วงปิด
คู่ต่อมาที่ลาดกระบังห้าสิบสี่ครับยาสูบศุลกากรพบกับจ่าฝูงนครราชสีมามาสด้า ออกหน้าบ้านไม่ค่อยดีครับสำหรับทีมโคราชนะครับสวัสดิ์แคท ขณะที่ยาสูบช่วงหลังๆก็แกว่งเหมือนกันมีโอกาสลุ้น ในการหนีตกชั้นด้วยในปีนี้ครับ ถ้าแพ้ในเกมนี้นี่เป็นเรื่องเลยครับ ออกซ้ายมาเจ้าบ้านได้ลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้สัมเพชรแก้วช่วยเปิดโค้งแล้วได้โอกาสเทคตัวขึ้นโหม่งครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลย คุโรเบะนะครับ หม่งเข้าไป ต้องชมสันเพชรด้วยครับที่ เปิดได้อย่างแม่นยำครับ นาทียี่สิบห้านะครับจังหวะนี้ได้โอกาสยิงไกลครับ เฉลิมพงษ์เกิดแก้วแต่ว่านิคมเข้มแข็งยังเซฟไว้ได้ ครึ่งหลังโอ้โหจังหวะนี้เข้าด้านหลังครับ ผู้ตัดสินไม่รอช้าครับเดินมา พักให้กับ เฉลิมพงษ์ครับ เซนเตอร์แบ็กที่ตามมาอัด พิษณุเมื่อสักครู่นะครับ เหลือสิบคนครับนครราชสีมามาสด้าสถานการณ์ไม่ค่อยดีแต่ว่าจังหวะนี้ครับมาได้ จุดโทษนะครับโอ้โหลีทักครับ ไปโดนเกี่ยวล้มลงไปครับแล้วเป็น โนอาชิวูต้าครับซัดเข้าไป ตีเสมอได้ครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลีทักครับลุยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เปิดโค้งเข้ามาอ้าวสกัดไม่ดีมาเข้าทางชิวต้าพยายามจะยิงไม่ได้แล้วครับแล้ว เปิดกลับมาที่เสาสองโอ้โหช้าจังหวะนี้ ห้ามคานครับ ยุทธนาเรืองสุขสุด แล้วก็จบเกมครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ อีกหนึ่งทีมที่ ฟอร์มดีในช่วงนี้ครับ กระบี่ เอฟ ซี พบกับพิษณุโลก ที เอส วาย ก่อนเกมถ้าพวกเขาชนะ เราได้สามคะแนนนะครับจะลุ้นในการเลื่อนชั้นปีนี้ครับสำหรับกระบี่ ออกสตาร์ทมาครับอาริวาโดโดนชนจังหวะนี้อ้าว ให้ฟรีคิกครับผู้ตัดสินเปิดโค้งเข้ามาจังหวะนี้โอ้โห ลองยิงเลยครับ ทวีพงษ์เจริญรูปนะครับ ครึ่งหลังครับจังหวะนี้ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ กฤษณะต่ายวันซัดเข้าไป มีจังหวะชุลมุนครับ ถวันบุตรพรมนะครับโดนใบแดง แล้วก็เป็นประตูชัยของกระบี่ครับ หนึ่งศูนย์ เก็บสามคะแนน ตารางคะแนนนะครับนครราชสีมาห้าสิบเจ็ดครับ ราชนาวีห้าสิบนะครับบางกอกสี่สิบเก้ากราฟสระบุรีสี่สิบแปดอ่างทองสี่สิบหกเชียงใหม่สี่สิบหก กระบี่ก็สี่สิบหกนะครับอยุธยาสี่สิบห้า บี บี ซี ยู สี่สิบสาม อันดับสิบนะครับร้อยเอ็ดสามสิบแปดเท่ากับยาสูบศุลกากรพัทยายูไนเต็ดครับ สามสิบหกคะแนนเป็นภูเก็ตนะครับหายใจหายคอขึ้นคล่องขึ้นหน่อยครับในการเก็บสามคะแนนสัปดาห์นี้ ตราดนะครับนครปฐมพิษณุโลก ที เอส วาย ขอนแก่นนะครับยังคงต้องลุ้นกันขณะที่ศรีราชาบ้านบึงตกชั้นแน่นอน จะมาเตะกันอีกครั้งครับวันเสาร์ที่สี่ตุลาคมกราฟสระบุรีพบกับอยุธยานะครับราชนาวีพบอ่างทองขอนแก่นพบภูเก็ตครับนครราชสีมามาสด้าพบกับพัทยา ขณะที่วันอาทิตย์ครับพิษณุโลก ที เอส วาย พบร้อยเอ็ดนะครับตราดพบกระบี่นครปฐมยูไนเต็ดพบยาสูบศุลกากร บี บี ซี ยู พบบางกอก เอฟ ซี และเชียงใหม่พบกับศรีราชาบ้านบึงครับ และเป็นทั้งหมดนะครับของโลกลึกดิวิชั่นหนึ่งในสัปดาห์นี้กับไฮไลท์ที่เอามาฝากกันก่อนจะเบรกสามสัปดาห์สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวพิเศษอะไรเอามาฝากกันนะครับติดตามกันได้วันนี้ผมเกียรติศักดิ์มยงและทีมงานทุกๆคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ